แปดหมื่นสี่พันพระองค์นี่ยังอยู่กับเราเลยจะเชื่อใคร แล้วท่าน ได้สัพพัญญุตญาณมาจากไหนจึงจะได้ไปบอกว่าสูตรนี้ใช่สูตรนี้ไม่ใช่นี่ผมก็เงือดไหลกันยังวะ ภาษาอีสานเขามันจะขักเนาะ เออ แล้วท่านรู้ได้ยังไงว่าเล่มไหนมันเลอะเลือนสูตรไหนมันเลอะเลือนบรรทัดไหนหน้าไหนมันเลอะเลือนแล้วไอ้ที่ไหนแล้วไอ้ที่ท่านเอาไม่เลอะเลือนแล้วท่านรู้ได้ยังไงขอโทษทีบาลีท่านเรียนไหม บาลีท่านได้เรียนไหม ไม่ได้เรียน อภิธรรมได้เรียนไหม ไม่ได้เรียนอรรถกถาก็ไม่เอา แล้วเอาอะไรไปวินิจฉัยว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ แล้วก็ทั้งทำสังคายนามากันตั้งเนี่ย ตั้งห้าหกครั้งพระเถระตั้งเป็นล้านล้านองค์ที่เขาคัดหัวกะทิมาเนี่ย ท่านไม่ยอมตัดทิ้งถ้าอันไหนไม่ใช่ท่านก็ต้องตัดไปแล้วสิอันไหนใช่ท่านก็ต้องรักษาไว้ท่านเป็นพระอรหันต์ได้ปฏิสัมภิทาได้อภิญญาสามทั้งนั้น อภิญญาหกเป็นซ้ำ เออ และไอ้ที่ท่านพูดไม่เลอะเลือนเอาพูดแล้วผมดึงเขาผมมาโจมตีเขาจนได้ ใช่ไหมอาจารย์นิรุตกล้าเปิดเผยกล้าเผยแผ่ไหมเนี่ย และนี่ไอ้คำพูดอย่างนี้เลอะเลือนไหมครับเนี่ย เหลือเวลาผมก็จะหมดที่แก นี่นะครับคำนี้เลอะเลือนไหมครับเนี่ยนิพพานไม่เป็นอัตตาหรืออนัตตาเลอะเลือนไหม รับรองครับ ไปเสิร์ชหาเลยครับ ในพระไตรปิฎกอรรถกถาจะไม่มีคำว่า นิพพานไม่เป็นทั้งอัตตาหรืออนัตตาไม่มีในศาสนานี้คำนี้จะไม่มีเป็นอากาศถ้ามีผมยอมสึกครับ ถ้าใครหาคำนี้มาให้ผมได้ในพระไตรปิฎกอรรถกถาที่เขาพิมพ์นี่นะแต่ฉบับนั้นผมไม่เอานะฮะฉบับสามสิบสามเล่มผมไม่เอา ต้องฉบับนี้จริงๆผมจะเอา เพราะเผื่อเขาเติมเข้ามาแล้วผมก็จะซวยต้องสึก แต่ฉบับนี้นะฮะฉบับสยามรัฐก็ตามมหามงกุฎมหาจุฬานี่ถ้ามีคำนี้นิพพานไม่เป็นทั้งอัตตาหรืออนัตตาถ้ามีคำนี้ผมยอมสึกเลยครับ วิสุทธิมรรค พระพุทธโฆษาจารย์ผู้รวบรวมอรรถกถาเนี่ย ท่านรวบรวมไว้ คือก่อนที่ท่านจะไปรวบรวมอรรถกถานี่นะครับ พระเถระชาวศรีลังกาจะต้องทดสอบความรู้ท่านก่อน โดยให้ทาคาถาไปคาถาหนึ่งใช่ไหม ผมไม่ได้จำยังพูดว่าคาถาก่อนผมท่องได้ อะไรสีเลนะปฏิฐายนโรสปัญโยจิตตังปัญญัญจะภาวยังอาตาปีนิปโกภิกขุโสอิมังวิชตเยชตังนี่ แปลไม่ได้เลยเขามาหาอยู่ใกล้ตรงนั้นนะ นะฮะ <coughs> ท่านให้คาถาแค่นี้พระพุทธโฆษาจารย์ท่านแต่งวิสุทธิมรรคได้ตั้งเยอะตั้งเล่มขนาดนี้ ให้พระเถระชาวลังกาได้ตรวจสอบดูว่า ท่านมีความรู้ความสามารถขนาดไหนที่จะมารวบรวมอรรถกถา เมื่อท่านแต่งท่านแต่งวิสุทธิมรรคมาอย่างนี้เขาก็จึงรู้ว่าโอ้พระองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดาท่านจึงยอมมอบคัมภีร์ให้ จึงยอมให้รวบรวมอรรถกถาพระพุทธโฆ พระพุทธโฆษาจารย์นี่โอ้โหมีคุณประโยชน์ หา หาที่สุดไม่ได้ครับ ทำไมล่ะครับหนึ่ง ท่านปริวัติพระไตรปิฎกนะครับพระไตรปิฎกตอนนั้นนะพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ ได้นำไปสู่ประเทศศรีลังกา แล้วก็ได้ปริวัติเป็นภาษาสิงหลไปแล้ว พระไตรปิฎกนะครับ พร้อมด้วยอรรถกถา ซึ่งประเทศอินเดียตอนนั้นเสื่อมเต็มทีแล้วคัมภีร์เหล่านี้ ไม่สมบูรณ์แล้ว ท่านจึงได้ไปศรีลังกา พอไปศรีลังกาท่านบอกว่าถ้ามันเป็นภาษาสิงหลอย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ชาวเกาะสิงหลเท่านั้น จะไม่เป็นประโยชน์ทั่วไปท่านจึงปริวัติกลับมาเป็นภาษามคธเป็นภาษาบาลีภาษาที่รักษาศาสนา ให้เราทั่วโลกได้ศึกษาเล่าเรียนกันเป็นภาษาบาลีเนี่ยสี่โยอังโยกันอยู่นี่แหละ ใช่ไหม ไม่งั้นเราก็ต้องไปศึกษาภาษาสิงหลนี่คือพระพุทธโฆษาจารย์ท่านปริวัติภาษาสิงหลนะพระไตรปิฎกภาษาสิงหลกลับมาเป็นภาษาบาลีกลับคืนดั้งเดิม แล้วท่านก็รวบรวมอรรถกถาแล้วก็ปริวัติภาษามาเป็นภาษาบาลีให้เราตามเคยนี่มีคุณขนาดไหนครับ แทนที่จะได้รับคำยกย่อง กลับถูกตำหนิติเตียนนี่ อันตรายไหมเนี่ย ผู้ที่ติเตียนเหรอฮะไปใหญ่ ก็ร้อยห้าสิบสิกขาบทนี่ <laughs> อาตมาว่าไปแล้ว มาไม่ทันมั้ง อยู่ในวินัยมีชัดเจน อยู่ในคัมภีร์ปริวารพระเจ้าบอกสิกขาบทของภิกษุมีเท่าไหร่ภิกษุณีมีเท่าไหร่ พระองค์ตอบเอาไว้ชัดเจน พระอุบาลีเป็นผู้ถาม แล้วก็ดูในปาติโมกข์คุเทศนะครับ ก็ใน พระวินัยปิฎกเนี่ยปาติโมกข์คุเทศเนี่ย ปาติโมกข์คุเทศมีเท่าไหร่พระองค์ก็บอกมีห้ามีอะไรบ้างเนี่ยก็สองร้อยยี่สิบชัดเจน ไม่มีขัดกัน แต่คำนี้ไม่มีครับนิพพานเป็นอะไร <laughs> ผมอยากจะถามท่านทั้งหลายอาจารย์ในรุ่นหมดเวลาแล้วเพิ่มได้ไหมเนี่ยนิดหน่อย เออถามลูกกรรมก็ได้ขอเวลานิดหน่อยนะครับเพราะผมนั่งรถมาตั้งไกลนะ เสียเวลา ผมอยากจะถามท่านทั้งหลายว่า คำว่าสัพเพธัมมาทุกขาขอโทษสัพเพธัมมาอนิจจาสัพเพธัมมาทุกขาสัพเพธัมมานัตตามีไหมในศาสนานี้หรือว่าคำไหนมีคำไหนไม่มี นะ สัพเพธัมมาทุกขาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์สัพเพธัมมาอนิจจาธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตานี่คำไหนมีคำไหนไม่มี สองคำแรกทำไมไม่มี เพราะว่า อนัตตานี่มันกินถึงนิพพานด้วยครับ นิพพานเที่ยงสุขแต่เป็นอนัตตา เพราะงั้นคำว่าสัพเพธัมมา ทุกขาไม่มี เพราะธรรมาหมายถึงนิพพานด้วยนิพพานไม่ทุกข์นี่ครับนิพพานเป็นบรมสุขอะ สัพเพธัมมานิจจาไม่มี เพราะนิพพานเที่ยง ขันธ์ห้าต่างหากไม่เที่ยง มีแต่สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งขันธ์ห้ารูปนาม ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานิพพานก็เป็นอนัตตาเพราะอาจว่าบังคับบัญชาไม่ได้ ก็เอามาเหมือนกันครับแต่ว่าเวลาหมดจะเปิดเลยเชื่อผมเถอะผมพูดไม่ผิดหรอก <laughs> ผม
ท้าย ตอนที่นิพพานธาตุนี่พระพุทธเจ้ากลับมาเทศน์อีกครั้งจริงไหม
เออตอนธาตุปรินิพพานใช่ไหมครับ จริงครับ แสดงฤทธิ์อีกครั้งหนึ่ง แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับเป็นเรื่องของอภิญญาครับ คือก่อนที่พระเจ้าปรินิพพานเนี่ยพระองค์จะอธิษฐานเอาไว้ว่า ต่อไปภายภาคหน้าขอพระธาตุของเราทั้งหมดที่ไม่ได้รับการเคารพสักการะบูชาแล้วเนี่ย เมื่อศาสนาครบ ห้าพัน ปีไปรวมกันที่พุทธคยา และก็จะมีการแสดงยามกปฏิหาร เหมือนกับแสดงยามกปฏิหารปราบเดรัจฉีในคาถาธรรมบทใช่ไหมอาจารย์ ทำว่าอย่างนี้นะฮะแล้วไฟก็จะลุกขึ้นไหม้พระธาตุทั้งหมดไม่เหลือ เหลือเวลาอีก สองพัน กว่าปีนะครับ ถามว่ากลับมายังไงเพราะแรงอธิษฐานอภิญญาครับ อำนาจอภิญญาที่อธิษฐานไว้ ทำให้ สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแต่ถามว่ามีการแสดงธรรมไหม ถ้าผมผมก็บอกว่ามีการแสดงแต่ในที่นั้นท่านไม่ได้บอกว่ามีการแสดงธรรมนะครับ เพียงแต่ท่านบอกว่าแสดงยามกปาฏิหาริย์เหมือนกับแสดงยามกปาฏิหาริย์ปราบเดรัจฉี ที่เมืองสาวัตถีในครั้งนั้น ทีนี้การแสดงยามกปาฏิหาริย์ปราบเดรัจฉีมีการแสดงธรรมไหม มีการตอบปัญหาธรรมะไหมมี เพราะงั้นถ้าเป็นไปอย่างนั้นก็แสดงว่ามีการแสดงธรรมมีการ ตอบปัญหาธรรมะแล้วก็มีการบรรลุธรรมด้วย นะครับ นั่นคือหลักฐาน อย่างนี้ เพราะงั้นพระอรหันต์บางองค์ทำไม ปรินิพพานแล้วกระดูกยังเป็นธาตุนั่นคือแรงอธิษฐานไว้ ทำไมบางองค์ศพจึงลอยได้นั่นคืออธิษฐานไว้บางองค์ทำไมไฟจึงไม่ลุก แรงอธิษฐานไว้ อธิษฐานไว้ก่อนตาย ทำอภิญญาแล้วก็ฌานอภิญญาแล้วก็อธิษฐานไว้ อย่างนี้มีครับ แต่ไม่ใช่ตัวจริงนะตัวจริงคือปรินิพพานไปแล้วครับ แต่นี้มันเป็นเรื่องอธิษฐานไว้เป็นเรื่องฤทธิ์ที่ สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ครับไม่ใช่พระพุทธเจ้ากลับมาแสดงอีกอันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐินะพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว และนี่คำทั้งหลายคำที่ไม่มีนะครับ วิมุตติเนี่ยนะคำที่ท่านพูด แล้วก็ไม่มีในพระไตรปิฎกวิมุตติข้ามหัวเราไปมาอยู่ ไม่มี อันนี้บัญญัติขึ้นไหมครับเนี่ย วิมุตติข้ามหัวเราไปมาพระเจ้าไม่เคยบอกวิมุตติข้ามหัวเราไปเรามาอยู่นะภิกษุทั้งหลายมีไหม ไม่มี วิญญาณรู้วิมุตติไม่ได้ มีไหมครับวิญญาณรู้วิมุตติไม่ได้ในพระไตรปิฎกไม่มีอรรถกถาไม่มี วิญญาณเข้าไป รู้นิพพานไม่ได้เพราะนิพพาน ไม่มีวิญญาณ รอยต่อระหว่างวิญญาณ กับวิญญาณ นั้น คือสภาวะของวิมุตติอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยตรัสไว้ อสุภะไม่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยตรัสไว้อันนี้คือบัญญัติขึ้นเองอันนี้ไม่ใช่พุทธวจนะ รับรองถ้ามีถ้ามีในพุทธวจนะผมสึก คำเหล่านี้ ซ้ำนี่แหละ ผมกล้ายืนยัน เพราะผม ก็ว่าตามพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเนี่ยนะมาว่าให้ฟังไม่ได้เอาความ เห็นส่วนตัวแต่บางอย่างเพียงแต่ พูด ให้เห็น ให้ให้เห็นความจริงแค่ว่าชี้แจงให้เข้าเข้าใจเท่านั้นเองแต่ด้วยหลักเราก็จะ ยึดสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นหลักเป็นที่พึ่ง ก็คิดดูกันแล้วกันนะครับก็อย่างที่ผมให้เหตุผลไปแล้วนะครับว่า เราจะเชื่อ พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาซึ่งสายเถรวาทเรารักษากันมานับพันพันปีเนี่ย กับภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเพิ่งศึกษาไม่กี่วันเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เรียนอะไรมากมาย บาลีก็แปลเองไม่ได้ฮะ แล้วไปดูถูกนักเรียนอภิธรรมใช่ไหม เรียนอภิธรรมก็ไม่ได้เรียนพุทธวจนะบาลีก็ไม่ได้เรียนพุทธวจนะ นะเรียนภาษาโบราณโบราณถ้าถามว่าท่านเหล่านี้ไม่เรียนบาลีแล้วใครแปลฉบับฉบับสยามรัฐมาให้อ่าน ท่านแปลเองได้ไหม แปลเองได้ไหมครับ ไม่ได้ฮะ คนอื่นเขาเรียนจนต้องใส่แว่นตากันเป็นแถวเนี่ยมาพวกมหาทั้งหลายเนี่ยกว่าเขาจะแปลพระไตรปิฎกออกมาให้อ่านได้นี่ลำบากลำบนนะครับไม่ใช่ง่าย เสร็จแล้วไปบอกว่าเรียนเดรัจฉาน <laughs> ไม่เรียนพุทธวจนะ เออ ไม่ได้เรียนพุทธวจนะเรียนภาษาโบราณแล้วถ้าไม่มีท่านเหล่านี้เรียนมาแล้วใครแปลฉบับสยามรัฐออกมาเป็นภาษาไทยให้ พระไตรปิฎกจริงๆเป็นภาษาบาลีภาษามคธอ่ะ เขาแปลมาให้แล้วเราไม่เคารพเขาไม่ ชื่นชมอนุโมทนานี่มันจะควรหรือ ขึ้นเหยียบไหลแล้วยังจะข้ามหัวไปอย่างนี้เขาทำกันที่ไหนแล้ว ใช่ไหม ตัวเองได้มีโอกาสขึ้นมาศึกษาพระไตรปิฎกเพราะอาศัยผู้รู้ทั้งหลายเขาแปลมาให้เนี่ยโอ้โหมันควรจะกราบขอบคุณเขาร้อยครั้งพันครั้ง อ้าวแค่นี้เหรอท่านอาจารย์ อนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะครับ ที่ ได้อุตส่าห์ฟังผมตั้งสองชั่วโมงกว่า จริงๆท่านก็เข้าไม่ตรงเวลาเท่าไหร่หรอกขาดอยู่นี่ผมเกินไปเจ็ดนาที <laughs> ก็อนุโมทนาชื่นชมยินดีกับทุกท่าน ยังมีหลายประเด็นครับนี่เว้ย ถ้าวันหลังได้อีกสักโอ้ยแจ๋วเลย เรื่องทำน้ำมนต์เอ่ยเรื่อง ถวายข้าวพุทธเอ่ยเรื่องโอ้หลายเรื่องครับผม เตรียมไว้ของผมอ่ะ
ครับก็กราบขอบพระคุณ ท่าน พระอาจารย์ปลัดสมโภชกวิสโรนะครับ ท่านอยู่ที่วัดพระธาตุหนองสามหมื่นนะครับ ถ้าใครข้องใจอยากจะได้แบบฉบับเต็มๆคุยกันทั้งวันอย่างนั้นนะฮะก็นิมนต์ไปพักได้นะครับ ต่อไปขอเชิญตัวแทนวัดป่าจริยธรรมได้ ถวาย เครื่องไทยธรรม